สวัสดีท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาทำตัวละคร ใน Melon Playground ที่มันเป็นตัวคล้ายๆหุ่นยนต์อ่ะ เป็นไซบอร์กใช่ เออ เริ่มทำกันเลย ขั้นตอนแรก เอ่อ หยิบเครื่อง machine มาก่อนนะ แล้วก็เอาแตงโม ไหนวะ แตง นี่ไงเมลอน เอาไป แล้วก็ แล้วก็หยิบอุปกรณ์ เขาเรียกว่าอะไรวะ ลืม ช่างแม่ง อ่า โอเค แล้วก็เปิดเครื่อง อุ้ย ดำเลยพี่น้อง พี่น้องบ้าเลย ไม่ใช่ละ นี่ มันเหมือน มันก็ได้เหมือนเมลอนธรรมดาทั่วไป สามัญชนเมลอน โอเค ไม่ใช่ละ เฮ้ย มันอาจจะเหมือนเมลอนทั่วไปนะ แต่ถ้ายานี้ฉีดให้มัน มันกลายเป็นไซบอร์กไปแล้ว ใช่ ดูดิ เออ มีแค่นี้แหละ ไว้เจอกันใหม่